นิยายเสียงเรื่องเล่ห์รักนายหัว ตอนที่ 37 กอด กอด เช้านี้บรรยากาศดีมาก ฝนเริ่มซาแล้ว อัคราตื่นนานแล้ว แต่คนที่นอนหนุนแขนเขามาทั้งคืนยังไม่ตื่น เขาอยากให้เธอได้พักนานๆ ชายหนุ่มรู้สึกดีขึ้นมาก น่าจะเกือบปกติแล้ว รอให้คนในอ้อมกอดตื่นก่อน วันนี้เขาคิดว่าจะพาหญิงสาวออกไปทานข้าวข้างนอกดีกว่า ไม่อยากให้เธอเหนื่อย เพราะว่าเธอทำอาหารให้เขาทานมาหลายเวลาแล้ว อยากตอบแทนเธอบ้าง ร่างบางขยับตัว หญิงสาวขยี้ตา เธอรู้ว่าตัวเองเป็นคนหลับง่าย หลับลึก หลับนาน เธอระวังตัวเสมอ พยายามไม่นอนในที่ที่ไม่ปลอดภัย แต่นี่เธอกำลังนอนหนุนแขนใหญ่แข็งแรงของอัครา หญิงสาวกระพริบตาทีๆ ขยี้ตามองเขาอีกครั้ง นี่เธอนอนหนุนแขนเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าของแขนแข็งแรงนั้น นอนยิ้มมองเธอตาเป็นประกาย สโรชายตกใจนิดหน่อยที่ตัวเองมานอนบนแขนของเขา แต่ห่วงเขามากกว่า พี่เข้ม ให้บัวนอนหนุนแขนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เป็นเหน็บแล้วไหมนี่ มาค่ะ บัวนวดให้ หญิงสาวรีบลุกขึ้นนั่ง จับแขนแข็งแรงนั้นมาวางที่ตักตัวเอง ยื่นมือไปแตะที่หน้าผากเขา แก้ม คอของชายหนุ่ม ตัวไม่ร้อนแล้วนี่คะพี่เข้ม รู้สึกยังไงบ้างคะ ถามอาการเขาพลาง มือก็นวดแขนเขาไปด้วย คนที่เพิ่งหายป่วยนอนอมยิ้ม ดีแล้วครับน้องบัว หายชาแล้ว พี่แข็งแรงครับ น้องบัวเป็นยังไงบ้าง หายง่วง หายเหนื่อยหรือยัง พี่ดีขึ้นมาก น่าจะหายแล้วนะ วันนี้เราไปทานอาหารข้างนอกไหม น้องบัวทำให้พี่ทานมาหลายเวลาแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปทานของอร่อยๆตอบแทนนะครับ ได้เลยค่ะพี่เข้ม งั้นเดี๋ยวบัวเตรียมตัวก่อนนะคะ พี่เข้มไหวแน่นะคะ เธอยังเป็นห่วงเขาอีก ไหวครับ พี่แข็งแรง ว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนข้างเตียง ยกแขนทั้งสองข้าง ชูให้หญิงสาวดู ขนาดพี่ไม่สบาย พี่ยังอุ้มน้องบัวไหวเลย คิดดูว่าแข็งแรงขนาดไหน เขาพูดพลางยื่นมือมาดึงแขนเธอให้เข้าไปใกล้ๆ คนบนเตียงไม่ทันได้ระวังตัว เขาก็ช้อนร่างบางด้วยแขนแข็งแรงทั้งสองข้างของเขา รวบตัวเธอขึ้นไปอุ้มไว้แนบอก นี่ไง แข็งแรงไหม โอ้ยพี่เข้มขาไม่เอาค่ะ บัวเชื่อแล้วค่ะว่าพี่เข้มแข็งแรงปล่อยบัวลงเถอะค่ะหวาดเสียว ยิ่งบอกให้เขาปล่อยเขายิ่งแกล้งโยนตัวเธอขึ้น ทำให้เธอต้องใช้แขนโอบรอบคอเขาไว้ อกอวบนั้นแนบกับหน้าอกของเขา คนโดนอุ้มตกใจเมื่อรู้สึกว่าเนื้อตัวของเธอสัมผัสกับเขาอย่างใกล้ชิด พอแล้วค่ะพี่เข้มไม่เอาแล้วค่ะบัวกลัวปล่อยเธอค่ะ จะได้รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทานข้าวกัน บัวเชื่อแล้วว่าพี่เข้มแข็งแรงมาก เธอพูดพลางแหงนหน้ามองเขา นะคะพี่เข้มปล่อยเธอค่ะ เสียงเขาถอนหายใจอย่างเสียดาย ก้มหน้าลงมามองคนในอ้อมแขน เห็นสายตาอ้อนวอนของหญิงสาวเขาจำเป็นต้องปล่อยเธอลงอย่างเสียดาย วางแล้วก็ยังไม่วาย น้องบัวพี่ขอกอดอีกนิดได้ไหมนิดเดียวนะครับคนดี พี่ไม่ทำอะไรหรอกขอกอดอย่างเดียวนะครับนะสโรชาคิดอะไรไม่ออกอยู่ๆก็งงขึ้นมาซะงั้น เมื่อได้ยินเขาร้องขอและเผลอตัวพยักหน้าให้เขา ทำให้คนตัวใหญ่ค่อยๆดึงตัวเธอเข้าไปกอดไว้อย่างนุ่มนวล เขาหอมที่ผมเธอวางคางไว้ที่ไหล่ ลมหายใจอุ่นๆเป่ารดที่ข้างหูของหญิงสาวเขาจับมือของเธอให้กอดตอบเขา น้องบัว กอดตอบพี่หน่อย พี่ขอแค่กอดอย่างเดียวนะครับคนดี เสียงเขาอ้อนอ่อนโยนเหลือเกิน เขารับรู้ได้ว่าหญิงสาวกอดตอบเขา ชื่นใจเหลือเกิน ขอบคุณมากนะครับ รู้ว่าคนในอ้อมกอดใจเต้นแรงมากคงทำตัวไม่ถูก เขาเข้าใจเลยว่าหญิงสาวไม่เคยให้ใครได้กอดใกล้ชิดแบบนี้ พี่ขอบคุณน้องบัวด้วยนะครับที่ดูแลพี่อย่างดีทุกอย่างเลย ขอบคุณมากจากใจ ปะ ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทานข้าวกัน เขาปล่อยหญิงสาวให้เป็นอิสระ คนที่ถูกกอดยังงงอยู่ น้องบัวน้องบัว เสียงเขาเรียกเธอจนหญิงสาวสะดุ้ง ช่วยไปเตรียมชุดมาให้พี่หน่อยได้ไหมพี่รอที่นี่นะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบัวไปเตรียมให้นะคะ รอสักครู่ค่ะ อัครานั่งยิ้มอยู่คนเดียว น่าเอ็นดูเหลือเกิน เขาต้องค่อยๆสอนเธอบุ่มบ่ามไม่ได้ กลัวเธอตกใจ ไม่นานสโรชาก็กลับมาพร้อมชุดเสื้อผ้าของเขา พี่เข้มอาบน้ำก่อนเลยนะคะเดี๋ยวบัวรอ เธอพยายามที่จะทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเอง เขาใช้เวลาไม่นานก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย น้องบัวครับอาบต่อได้เลยไม่ต้องรีบนะครับ เธอเดินไปรับผ้าเช็ดตัวจากเขา เอาไปตากที่ราวตากผ้า แล้วไปจัดเสื้อผ้าตัวเองเดินเข้าห้องน้ำไป เธอรู้ว่าเขาไม่ออกจากห้องของเธอแน่ เลยต้องแต่งตัวในห้องน้ำ อัครานั่งรอหญิงสาวที่เตียง และเปิดทีวีดูเพื่อรอ ไม่นานเธอก็ออกมา หญิงสาวใส่ชุดเดรสสีชมพูอ่อน ยาวถึงตะตุ่ม เสื้อแขนยาวเหมือนเดิม เขาคิดว่าเธอคงอยากใส่ให้ครบแบบครบสี แล้วถึงเปลี่ยนเป็นแบบอื่นบ้าง ช่างเถอะ เธอจะใส่แบบไหนยังไงเขาก็ไม่เคยเบื่อเลย สโรชาเดินผ่านหน้าเขาไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ลงครีมที่หน้า ลงกันแดด ทาแป้งฝุ่นกลิ่นที่เขาชอบ ทาปากด้วยลิปสีจางไม่แจ่มมาก ใช้มือสางผมหยิกยาวสลวยนั้น แบบไม่ต้องใช้หวีเลย หยิบกระเป๋าโทรศัพท์ หันมาหาคนที่กำลังมอง ยิ้มให้เขา เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เข้ม หอมจัง เขาพูดตามหลังเมื่อหญิงสาวเดินผ่านหน้าไป คนตัวหอมเขินหนักมาก พี่เข้มคะ พอเถอะค่ะ รีบไปกันเถอะนะคะ เดี๋ยวฝนจะตกลงมาอีก น้องบัวครับ เขาเรียกคนตัวหอมที่เดินนำหน้าไป มีอะไรคะพี่เข้ม เขาไม่ตอบ แต่มายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ขอกอดอีกทีได้ไหม กอดอย่างเดียว นะครับคนดี ไม่พูดอย่างเดียว เขาชิดตัวเธอ โอบกอดร่างหอมนั้นมาไว้แนบอก ไม่ต้องพูดอะไร เขารู้ว่าเธอยอมให้เขากอดอยู่แล้ว ขอบคุณมากนะครับ เขาจูบที่เรือนผมหอมนั้น วางคางที่ไหล่หอมนั้น แอบหอมซอกคอขาวนั้นเบาๆ จนคนโดนหอมสะดุ้ง เขารัดร่างบางนั้นแน่นขึ้น ชื่นใจจัง คนดีของพี่ จนคนตัวหอมเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่แป๊บเดียวเขาก็เปลี่ยนเป็นโอบเอวหญิงสาว พาเดินไปที่รถ คนโดนโอบรู้สึกเหมือนจะลอยตามเขาไป ใจเต้นแรง ความรู้สึกต่างๆ วนเวียนสับสนอยู่ในหัวของเธอ ช่างเถอะ เอาไว้ค่อยคิด เธอยอมรับว่าช่วงนี้ใจเธอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไม่ได้รังเกียจกับการที่ได้อยู่ใกล้ชิดเขา คอยดูแลเขา ไม่โกรธที่เขาคอยหอมคอยกอดเธอบ่อยๆ แต่กลับรู้สึกอบอุ่น มีความสุข และปลอดภัยมากกว่า